สวัสดีครับพี่น้อง
กรีดแล้ว
อ้าย ฝนตกครับพี่น้องค่ะ
กรีดอีก
อ้าย ดีบ่ได้เปียก <laughs> มื้อวานนี่เปียกครับพี่น้อง โอ้ยเนาะ มื้อนี้เอารถใหญ่มาพี่น้อง ตามหาน้ำมันครับพี่น้องค่ะ
ภารกิจตามหา
ภารกิจตามหาน้ำมันครับพี่น้อง
<laughs>
ตอนนี้ครับผ่านมาห้าปั๊มแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ได้จักปั๊มพี่น้องจ๋า ปั๊มแล้วปั๊มอีก น้ำก็บ่แตก โอ้ น้ำก็บ่ออกพี่น้องเอ้ย
เออ
โพดโพ จะแม่นซาด จักสิไปปั๊มอย่างใดมันจักสิออกเด้พี่น้อง หาอีกพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นปั๊มสุดท้าย
โอ้ย บ่เห็นหุ่งแล้ว
เดี๋ยวจังได้อ้าว รถเฮาคือมามัวแท้
จัก มันบ่เห็นหุ่งเลย
พี่น้อง ฝนตกแฮงแฮง หนาวๆ จังซี่อยากมีผู้กอดเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ย แต่เสียดายหาบ่ได้ <laughs> บ่มีอารมณ์จังได๋ อ้าว
<laughs>
ไม่ หนูมีอารมณ์ได้ไงคะเนี่ย โอ้ย สิว่า
อยากเปิดหมวก
พี่น้อง ตามหาน้ำมันนำกันนะครับพี่น้องค่ะ โพดโพเนาะ ฝนนี่กะพี่น้อง มื้อวานกับมื้อซืนนั่นน่ะ ตกยามบ่าย มันไม่ตกแต่เช้าเลยครับพี่น้อง ตามหาหยังก็บ่ได้ ตามหาผู้ชายก็บ่พ้อ ตามหาน้ำมันก็ยังบ่ได้จักกระตุกจักลิตรนำเขาพี่น้องเอ้ย
โตตกแป๊บเดียวดู ท่วมเลย ปีนี้น้ำสิท่วม
มันไหลอันน่ะ ไหลทางอะนะพี่น้อง มันผัดมัวนั่นติอ้าวเนาะ มันเป็นนำกระจก ขอโทษด้วยพี่น้อง น้ำตะคองเต็ม
กล้องก็บ่คมบ่ชัดพี่น้อง
กล้องก็บ่คมบ่ชัดพี่น้อง น้ำเต็มนั่นนะ
โอ้
ป๊าด
เออ โพดโพ
อ้าย โพดว่าน้ำพี่น้องจ๋า เฮ้ย สมาเป็ดจังเซ่ มื้อนี้เนี่ยปลอดภัยนิดนึงพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในรถใหญ่ มื้อวานนี่กับมื้อซืนน่ะ รถจักร ป๊าด เอ้ย อ้าย อย่าน้ำ น้ำ น้ำ พะนะพี่น้อง ป๊าด รถกระโดดตุบ คือว่าตกคราวเดียวนึงนะพี่น้อง
บ่ มันตกก่อนนี่
ตกก่อน เออ เฮาเข้ามาบ่อนมันเนาะ เฮาเข้ามาบ่อนมันพี่น้องเอ้ย มันก็เลย อันถือ ที่จริงมันตกก่อนล่วงหน้าแล้ว แต่ว่าแค่บ่อนเฮาอยู่นะมันบ่ตกหั้นนะ เฮาแล่นเข้าหามัน ตั้งใจว่าแล่นเข้าหามันก็ได้แล่นเข้าหามันอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ย อันนี้เป็นทางลาดค่ะพี่น้อง มันบ่แม่นเขาลาดยางแล้วบ่ มันคือลาดยางแท้ ฮะ
ลาดดิน
ลาดดิน
แต่สงสัยสิลาดยางครับ ผสม
ลาดยางก็ดีนะพี่น้อง ทางเส้นนี้มันเป็นทางลาดค่ะพี่น้องค่ะ ฝนนี่ก็บ่หยุดบ่หย่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดคะ พู้น น้ำไหลหั้นไหลคัน โอ้ ไหลคลอง
มื้อแลงเฮาก็ไถนา มื้อแลงก็
ป๊าด
อีลอย อีลอยสิได้มาเล่นน้ำอีกแล้ว
อ้าย สิได้มาเล่นน้ำอีกแล้วบ่ อ้าย คือดีแท้ คันบ้านเฮาตกได้ <laughs> บ้านบ่ตกก็บ่ได้เล่นพี่น้องเอ้ย ป๊าด
โพดโพ
โพดโพ
โอ้ย
พ่อใหญ่ <laughs> ได้ยินอยู่ <laughs> พี่น้อง เขาบ่ได้ยินนะดอก
ฟ้าบ่แตก คันฟ้าแตกแล้วเข้าฮ่มได้ พ่อใหญ่ได้ จะมาหาตากฝนได้
พี่น้อง เหมือนขี้หนักอีหยังว่าจะเอา
ดูนี่
งัว
ตกแฮงเกิน ตกแฮง ปาดน้ำฝน ที่ปาดน้ำฝน มันปาดไวก็จริง แต่ว่ามันปาดน้ำบ่ทัน
ปาดน้ำบ่ทัน มันตกแฮง บ้านเฮากะตกให้กะไคพี่น้อง 3-4 มื้อติดทางนี้นะ มีแต่บาดแฮงๆ เม็ดใหญ่ๆ อันใหญ่ๆ นะพี่น้อง ทางบ้านเฮาน่ะปอกแปกน้อย
พี่น้องเอ๋ย ศึกชิงน้ำมัน กินมาแล้ว แล้วก็ยังเห็นภาพติดตาอยู่ เป็นตาหน่าย
แต่ธนาคารพี่น้องเอ้ย
ป้าตัวอีลอยเบิ่งดูน้ำนะอีลอย
ป๊าด
โอ้ หนทางมันก็พังหมดแล้ว
พี่น้องเอ๋ย
น้ำเฮ็ดทาง
น้ำครึ่งหนึ่ง หนทางครึ่งหนึ่งพี่น้อง หนทางที่เฮ็ดคักๆนะ น้ำมาประแดก เออ อัน
<laughs> น้ำมันไปกิน
น้ำมันไปกินไป <laughs> ขอโทษด้วยค่ะ ใช้คำหยาบ น้ำมันเซาะเบิดพี่น้อง มันเซาะ มันอันเอาดินข้างๆไปเบิด โอ้ อ้าย มามื้อก่อนนั่นลาดมานี่แหละ แต่เก่าทางเปื้อนเปื้อน โอ้ อ๋อ ทางหลังอะนะ
น้ำเปื้อนนะพี่
ป๊าด
หนทางหนานะครับ รถ
เวอร์วังอลังการงานสร้าง ฝนฟ้าดีแต่บ่มี เออ มีแต่ฝนบ่มีฟ้า แม่นพี่น้อง มีแต่ฝนพี่น้อง แต่บ่มีฟ้า คันคือมื้อวานนี่หนูก็ยอมอีกแล้ว <laughs> สามมื้อพี่น้อง สามมื้อออกมากับอ่าวสองคน เจอเบิดสามมื้อ โอ้ยเนาะ สิบ้าให้จักมื้อแหน่ก็บ่เนาะ
ได้บ่อนเอามาหมากอันหมากเก่ง
นี่
แถวนี้แหละ โอ้ย บ่เห็นหุ่งเห็นเฮืองอีหยังเด้
รอขับปั๊มน้ำมันเฮาจะได้ไหม บ่เห็นหุ่งเลย สวนมันก็น้ำท่วม
คันคือเป็นยามนั้น ฝนดีจังซี่บ่ได้เนาะ ผลผลิต
โดย
เพราะมันก็จะสิเน่า เขาว่า
เพราะมันเขาเจ้าสิเน่า มันแช่น้ำ
ร้อยบ้านยังนี่ร้อย
อันนี้บ้านนาละโอ่งน้อย บ้านนาละโอ่งแยกออกมา ป้า น้ำแม่นทางอะนะ อันนี้บ้านนาละโอ่ง บ้านนาละโอ่งพี่น้องจ๋า
ทางดีอะลีร้อย
ทางดีแต่ว่ามันปาดน้ำบ่ทัน ปาดน้ำนำบ่ทันพี่น้อง มันก็เลยมัว เขาสิมีโครงการเฮ็ดทางดำพี่น้อง คันแม่น
โอ้ย โอ้ น้ำหลายโพด
บ้านเฮาอยาก บ่เนาะ อยากเล่นแบบฝนตกแนวนี้หั้นนะ อ้าว
แต่มันเก็บภาพบ่ได้ บ่กล้านะฮะ อันนี้เฮาอยู่ในรถซื่อๆ ได้นี่
กางคันจ้องเด้ <laughs> ถ่ายคลิป
กางคันจ้องก็ กางคันจ้องก็มันโจ่งแจ้งเกิน
ภาพบ่ลงบ่เป็น
เครื่องบินแล้วก็ยังหวาดเสียว
มื้อวานนี่เป้งลง
บึ้มบึ้ม
เป็นทรายพี่น้อง แบบเงียบๆ ลงแบบ
หยิกคิ้ว
หยิกคิ้ว
เห็นฟ้าหยิกคิ้ว
โอ้ เป็นทราย รถหนูนะ หนูรถอันมุมคุมหัวคุมขมับลง โอ้ย
มันเป็นอีหนู
ฮะ ฮะ อ้าย
น้ำ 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 โอ้
ปา ตกแฮงอันนี้พี่น้อง ที่เฮาเห็นมันมืดๆ นะบ่ อ้าว
แม่น
น้ำท่วมทางพี่น้อง
มันมาตกปีก่อน
อ้าย ท่วมทางอะลี ปูดอยู่ไฮ่นาเขา
เออ หากันมาไล่ออกไฮ่นานี่ นี่
ไล่ มันไล่ออกน้ำบ่ทัน
อุ้ย ไล่ไปตามทาง
น้ำมันมาลงพุ่นเลย ป้า ไหลไปตามทาง
เจ้าคือบ่เปิดลงไฮ่นาเขาเจ้าบ่
เอาไปไฮ่นาเขาเจ้า บ่แม่นว่านี่นะ
พี้มันออกทางพี้น้ำพี้
พี่น้องลายหูลายตาไปเลย ทางนี้ก็เต็มพี่น้อง
เอ้ย แกว่ง แกว่งพี่น้อง ที่บอกว่าปิดปั๊มนี่นะ
ปั๊มสุดท้าย อันนี้เป็นหนองสาเขา
มันล้นแล้ว
หนองสาก็จนล้น ໄດ້ແກ່ງກ້ອງໄວແລ້ວເດີ້ຈ້າສາວເອື້ອຍ ບໍ່ໄດ້ແກ່ງໄວແລ້ວພີ່ນ້ອງຂາ.
ເຂົາເຈົ້າຊິເຮັດຫຍັງເນາະນີ້ເນາະ. ເອີ ລົດຄັນນີ້ຊິເຂົ້າໃສນີ້ ຊິເຂົ້ານີ້ບໍ? ໂອ້ ມັນກໍໄປພຸ້ນ ເບິ່ງດູທາງໜ້າ.
ໂອ້ ພຸ້ນ ນ້ຳໄຫຼທີບໄຫຼແດນ. ມັນຕົກຈົນມັນຊິເອື້ອນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເຮົາພັດແລ່ນ ເຮົາພັດແລ່ນເຂົ້າມາຫັ້ນນະ ແລ່ນເຂົ້າມາໃນໂດ່ງມັນ ເຮົາກໍເລີຍແລ່ນເຂົ້າມາໃນໂດ່ງມັນ.
ເອົ້າ ປ້ຳຢູ່ໃສດຽວນີ້?
ຂ້າງໜ້າພຸ້ນ ເຫັນບໍ່ ສູງໆ?
ອໍ ເຫັນແລ້ວ.
ປາດ
ນ້ຳໄຮ່ນາ.
ເອີຍ ນ້ຳໄຮ່ນາໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ແມ່ນນ້ຳອັນນັ້ນໃດ.
ມາໂພດມາໂພແທ້.
ນ້ຳ ປາ ສາທຸ
ໃຫ້ມີ
ໃຫ້ມີ. ຄັນບໍ່ມີນີ້ ລອຍຊິໄປຢູ່ທາງໃດ?
ຟ້າຍັງຄິວ ໃຫ້ນີ້ເປັນຫ່ວງໜ້າມົນ.
ໂອ້ຍ ປ້ຳສຸດທ້າຍພີ່ນ້ອງ.
ຄ່ະ.
ເຂົາວ່າເຕີມລົດຫຼືເຕີມຫຍັງ? ຄຸນອາວ
ອີລອຍ
ກາຊວນບໍ່ມີ.
ເຮົາເມື່ອຍເດ້ ເຮົາຊິໄປເອົາຢູ່ໃສ?
ເບິດຫວ່າງ 9 ໂມງນີ້. ຊິໄປເອົາຢູ່ໃສ ຈະບັດນີ້ແນະນຳດູ.
ຈັ່ງວ່ານີ້ເຂົາວ່າບ້ານພູມມີ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າທີ່ນີ້ອີ່ຫຼີບໍ່.
ບ້ານພູມ
ບ້ານພູມ.
ດຽວລອງລົງໄປດູແລ້ວເອົາກະຕຸກນັ້ນ ເອົາໄອ້ຊ່າງໃຫ້ເຮົາກໍໄດ້.
ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳມັນ ນ້ຳມັນອັນນະເບິດ ນ້ຳມັນກາຊວນເບິດ
ເຫຼືອແຕ່ກາຊັງ
ເຫຼືອແຕ່ກາຊັງ. ເບິດຫວ່າງ 9 ໂມງນີ້ບໍ່ອ້າຍ?
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ກໍເອົານ້ຳມັນແດງພີ່ນ້ອງໄປໃສ່ລົດຈັກ ເຕັມກະຕຸກ. ອັນນີ້ສິບຈັກພັນພີ່ນ້ອງດູ ເວີວັງອະລັງການ. ຝົນກະແຮງເດ້ ຝົນຕົກແຕ່ດົນແລ້ວບໍ?
ຕົກແຕ່ດົນແລ້ວໃດ໋.
ປ້າ
ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ.
ເບິ່ງກວ່າພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກຕິ ແຕ່ບໍ່ມີຟ້າເນາະ. ເມື່ອວານນີ້ຄຶ່ງຄັ້ງຄຶ່ງຄັ້ງ. 117,000 118,000 119,000 ໄດ້ຢູ່ 6 ລິດພີ່ນ້ອງ.
ຕະຫຼອດ.
ລິດລະ 18,000 20 ກີບ ຢູ່ປ້ຳ ທຸກໆປ້ຳເລີຍເນາະ.
พี่น้องเอ๋ย
สองอ่าวหลานได้แต่เบิ่งตากันพี่น้อง
ปริบปริบ
ปริบปริบ
เขาก็มาเอากาซวลคือกัน
เขาก็มากาซวลแต่ไม่ได้จ้า น้ำมันกาซวลเบิดค่ะพี่น้อง เบิดตั้งแต่ 9 โมงว่าซั่น โอ้โห
กูสิไป ปตท. มื้อนี้กูบ่ยอม
บ่ได้
สิไปหลัก 35 พี่น้อง บ่ยอม
บ่ได้ ปตท. จักสิไปเอาอยู่ไสเนาะวันนี้นะ
เออ น้ำมันรถกูก็สิเบิดคือกัน โพดโพพี่น้อง
โอ้ ยเนาะ
เกิดมาหาก็เคยพ้อเคยเห็น อ๋อ เหลือเชื่อ
พี่น้อง มื้อนี้ละฝนกะตก น้ำมันกะเบิดนะ แต่เก่าแล่นหาน้ำมันน่ะฝนบ่ตกพี่น้อง
มีแต่รอให้ฝนเซาตกจั่งไปเอาน้ำมัน
มีแต่รอให้ฝนเซาตก มื้อนี้ทั้งแล่นทั้งฝนทั้งแล่นหาอันแบบทุกอย่างเลยนะพี่น้องมื้อนี้นะ แล่นหาน้ำมันแน่ ตากฝนแน่ โอ้ยเนาะ สองอ่าวหลาน <laughs> คือมาจบจังซี่ ได้ พี่น้องเมื่อยเด้
นี่ลองจับอันนี้ดู จับให้อ่าน
โอ้ อ้าย เล่นน้ำมา เจ้าเล่นน้ำกัน อ้าว เล่นน้ำก่อน นี่มันเป็นตาเล่นเขายังนี่ โอ้ย อ้าว นี่ โอ้ย เนาะ ป๊าด เป็นตาเล่นเขายัง อันนี้เป็นไฮ่นาเด้อพี่น้อง อย่าเข้าใจผิด นี่เขาหว่านกล้าแล้วนั่นน่ะ กล้าเขายาวแล้ว ป๊าด นั่นน่ะเป็นตาเล่น เล่นแข่งฝนอันนี้นู้นละมากกระดอแหม พี่น้อง โพดโพ บ้านเขามันคือน้ำดีแท้อ้าวโห
แม่น
ค้างดีแท้น้ำเขานี่ หลายก็หลาย
หลาย
จะแม่นน้ำหลาย บัดเฮาคือมาขาดน้ำแท้วะ โอ้ กล้าเขายาว กล้าเขาเรามานอนนี่นะ ป๊าด
โอ้โห
อ้าย
อ๋อ
โอ้ย อยากเล่นน้ำเด้แล้วกัน
มึงพอแล้วอีหลอย
พอแล้ว มันถ่ายคลิปให้